OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท skyfun.vietjetair.com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป
สายการบินไทยเวียตเจ็ทออกมาตรการช่วยเหลือผู้โดยสาร เนื่องด้วยท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงเชียงรายจำเป็นต้องปิดให้บริการชั่วคราวในวันนี้ ทางสายการบินจำเป็นต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินเส้นทางเชียงราย และเปลี่ยนแปลงเส้นทางบินไปยังเชียงใหม่ อัปเดตเพิ่มเติมจากประกาศฉบับที่ 2 ของท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เรื่องต่ออายุการปิดทางวิ่งออกไปอีก 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2565 เวลา 6 นาฬิกา จนถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2565 เวลา 22 นาฬิกา สายการบินไทยเวียตเจ็ทมีความจำเป็นที่ต้องงดให้บริการเที่ยวบินขาเข้าและขาออก ณ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย จนถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2565 เวลา 22 นาฬิกา 1. ผู้โดยสารที่มีเที่ยวบินเส้นทางในระหว่างเชียงรายและสุวรรณภูมิ สามารถเปลี่ยนเส้นทางบินไปยังเชียงใหม่ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ฟรี 1 ครั้ง วันเดินทางต้องเป็นวันเดินทางเดิม ตามที่ระบุอยู่ในบัตรโดยสาร 2. ผู้โดยสารเที่ยวบินข้ามภาคเชียงรายไปยังหาดใหญ่และภูเก็ต สามารถเปลี่ยนเส้นทางบินไปที่สุวรรณภูมิ เพื่อต่อเที่ยวบินไปยังสนามบินปลายทางได้ฟรี 1 ครั้ง วันเดินทางใหม่ต้องไม่เกิน 3 วันนับจากวันเดินทางเดิม 3. ท่านสามารถเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ฟรี 1 ครั้ง โดยเที่ยวบินใหม่จะต้องเป็นเที่ยวบินของสายการบินไทยเวียตเจ็ทและเดินทางภายใน 30 วันนับจากวันเดินทางเดิม สามารถเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยตนเองได้ที่เว็บไซต์ bit.ly/3vhqr8d หรือ 4 ท่านสามารถเก็บรักษายอดเงินเต็มจำนวนที่ท่านได้ชำระไว้จากเที่ยวบินนี้ เพื่อใช้ในการสำรองที่นั่ง หรือซื้อบริการต่างๆของสายการบินในเครือเวียตเจ็ทแอร์ในครั้งถัดไป ภายในระยะเวลา 180 วัน นับจากวันเดินทางเดิม หรือ 5. รับคืนเงินเต็มจำนวนกลับสู่ช่องทางเดิมที่ท่านได้ทำการจองบัตรโดยสาร โดยใช้ระยะเวลาดำเนินการภายใน 45 วัน สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือ กรุณาติดต่อ LINE Chat ผ่านเว็บไซต์ th.vietjetair.com Line Official bit.ly/3cqjtus Facebook Vietjet Thailand อีเมล vz.preflight@vietjetair.com เวลาให้บริการ 8 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา
สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท www.vietjetair.com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป และศูนย์การแพทย์และพยาบาล Alpha Medical Service AMS ขอบคุณที่ให้เราได้ดูแล